สไตล์การเล่นของมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ย
อือฮึ
เหมาะกับวิธีการเล่นของฮันซี่ฟลิกในบาร์เซโลนาไหม
คือเราเห็นฟลิกเองอะไปมองว่าตอนที่ฟลิกอยู่ บาเยิร์นอะ
ครับ
สิ่งที่เราเห็นว่าการทำทีมเขาอะค่อนข้างจะเชื่อมั่นใครแล้วจะใช้คนนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
แล้วเราเห็นว่าเคนซี่โกมานเองเด่นมาตอนอยู่กับฟลิกอะ
ครับ
เราเห็นคิมมิชเองเป็นตัวบังคับแกน ถ้าแรชฟอร์ดเองทำในสิ่งที่ฟลิกต้องการได้ มันจะทำให้เขายืนระยะได้ แต่ตอนนี้พื้นที่ตรงนั้นอะมันไปแข่งสัมปทานมันยากมาก
อืม
ใช้คำว่ายากมากลาฟินยาอย่างเงี้ยตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในเวลานี้อันดับ 3รองจากเลวานถ้าไปดูนะจะรู้สึกว่าข้างบนแนวรุกอ่ะโอ้โหลาฟินยายิง27ประตู
ครับ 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 ครับ
ส่ง 19ลามินยาเมาไอ้เจ้าหนูนี่พัฒนาการมันไปขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่นอกลู่นอกทางยิงไป13แอสซิสต์ 16หน้าเป้าอย่างเลวานยิง35แอสซิสต์4แค่ไม่ได้ดาวซัลโวเพราะว่ามันมีอะไรเอบับเบ้อยู่คนเดียว
ครับ ครับ อ่า อ่า เอ็มบัปเป้ ครับ อืม
ได้แชมป์3ถ้วย
อืม
ในฤดูกาลที่ฟลิกมาทำถามว่าในเวลาเนี้ยเป็นตัวเปลี่ยนที่ดีแล้วเป็นตัวเปลี่ยนที่มีคุณภาพด้วย
อืม
จะไปเบียดตรงนั้นอะลาฟินยายากมาก
อืม
เพราะสไตล์การเล่นมันเป็นตัวดึงที่ดึงจังหวะเปลี่ยนจังหวะจากรับไปสู่รุกแล้วมีวินัยเกมแล้วก็เล่นเกม pressing เกมที่เล่นบีบบนได้ดี
ครับ
ถ้าแรชฟอร์ดพัฒนาการตรงนั้นได้ จะทำให้เขาเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นในเวลาเนี้ยฟลิกเองต้องดึงความมุ่งมั่นโดยกฎกติกาของทีม
อืมอืม